เราเห็นแล้วนะคะจากบรรยากาศนั่นหมายความว่าจะเห็นชุดนักกีฬาที่ใส่ในการแข่งขันกีฬาซีเกมในครั้งนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมก็เป็นการเปิดตัวชุดแข่งขันของนักกีฬาไทยในซีเกมครั้งที่
ครับ
33 ภายใต้แนวคิด Made in Thailand Made with Spirit ค่ะ ไปดูบรรยากาศในการเปิดตัวผู้สนับสนุนชุดแข่งของทีมนักกีฬาไทยที่เปิดงานแถลงข่าวนะคะในเรื่องของชุดการแข่งขันแล้วก็เดินทางที่ใช้ในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพค่ะโดยมีนายแพทย์มีชัยอินวูดรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายบริหารพร้อมด้วยคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยและตัวแทนนักกีฬาทีมชาติไทยเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง นำโดยนักแบดมินตันอย่างวิวกลวุฒิวิทิสารเมรัชนกอินทนนท์ เดชาพลพัววรานุเคราะห์และเฟรมสุพิศราเพียวสามพรานสองนักฟุตบอลอย่างสยามแยบสงครามสมุทรน้ำผึ้งนะคะและนุกนิกณัฐนิชาใจแสนค่ะนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ในการแข่งขันแนวคิดครั้งนี้นะคะที่นำมาผลิตเสื้อในซีเกมภายใต้แนวคิด Made in Thailand Made with Spirit ด้วยการนำความเป็นไทยเข้ามาสะท้อนถึงอัตลักษณ์ไทยผสานความเป็นผู้นำด้านแฟชั่นใช้เทคโนโลยีทันสมัยที่คำนึงถึงการใช้งานจริงของนักกีฬาขณะเดียวกันมีการนำวัสดุรีไซเคิลจากขวดพลาสติกมาใช้ในการผลิตเพื่อช่วยลดภาวะโลกร้อนนอกจากชุดแข่งขันแล้วก็มีเสื้อแจ็คเก็ตชุดวอร์มแทร็กสูทและเสื้อโปโลที่นำมาให้กับนักกีฬาได้สวมใส่ในช่วงของการแข่งขันนะคะอันนี้เป็นทางน้องบีจันแจ่มสุวรรณเพ็งนะคะ สำหรับเสื้อมวยในครั้งนี้ค่ะซึ่งการแข่งขันในกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 พร้อมจำหน่ายแล้วตั้งแต่วันนี้นะคะก็เป็นมิติใหม่เหมือนกันค่ะคือพอดูไลฟ์ในบรรยากาศการเปิดตัวแล้วถ้าสนใจก็คือกด F ชุดไปด้วยได้เลย
<chuckles> ครับ
มิติใหม่อย่างแท้จริงจริงๆเนี่ยวันนี้อีกหนึ่งไฮไลท์นี่คือสยามแยบนะคะกับสงครามสมุทรน้ำผึ้งค่ะ ก็มีตัวแทนเป็นเซเลบริตี้นะคะเป็นตัวแทนของกองเชียร์ไทยนะคะอย่างเติ้ลกับเฟิร์สวันนักแสดงจากซีรีส์เขมจิราต้องรอดนะคะ
อืมครับ
ก็น้องๆถือว่าไปเป็นตัวแทนของกองเชียร์ไทยด้วยนะคะบรรยากาศนี่เหมือนแฟชั่นโชว์เลยนะ front row แล้วคนนี้ภูตะวันโสภาค่ะ นักกีฬาตะกร้อทีมชาติไทยนะคะ ชุดของนักฟุตบอลกับนักกีฬาตะกร้อค่ะจะเป็นชุดแบบเดียวกันพี่สอน
อืม ครับ
ก็จะมี3สีมีสีน้ำเงินมีสีแดงแล้วก็สีขาวนะคะ แล้วก็ลวดลายเก๋มากอันนี้ของ นักกีฬา e-sport นะคะ
อ๋อครับ
น้องนาย EA นะคะใครเชียร์ในเกม ROV ซึ่งก็จะใช้ในการแข่งขันกีฬาซีเกมในครั้งนี้ด้วยนะคะ ส่วนคนนี้ต้าสรอัดดาบบังค่ะ มาในลุคสุดเท่นะคะเสื้อสำหรับนักกีฬากรีฑาที่ใช้ลงทำการแข่งขันมีทั้งแบบแขนกุดและเป็นแบบ แขนสั้น
อืม
นะก็มีหลายรูปแบบให้เลือกกันนี่ค่ะ น้องเติ้ลและน้อง First One นะคะ
คนนี้ใช่ไหมที่แบบจะเสียงกรี๊ดดังสุดในงาน <laughs> ครับ
คนนี้เสียงกรี๊ดดังสุดในงาน เสียงกรี๊ดในไลฟ์ก็ดังเหมือนกันเพียงแต่ว่ายุ้ยไม่ได้ยินเฉยๆแต่ว่าคนดูกระแสตอบรับค่อนข้างดีนะคะเนี่ยค่ะเราก็จะเห็นมิติใหม่ในครั้งนี้เขานำสถาปัตยกรรมแบบไทยก็จะเห็นเรื่องลายจั่วหรือว่าอย่างลายกระหนกที่ถูกนำมาใช้นะคะในการตกแต่งลวดลาย
อา อาครับ
ใช้ลักษณะการวางลายที่มีความทับซ้อนกัน แต่ยังต้องสวมใส่สบายนะคะ แล้วก็ระบายอากาศได้ที่เหมาะสมกับการใช้งานจริงของนักกีฬา อันนี้ไม่มีเกรด player ไม่มีเกรด stadium นะคะ
ครับ
สำหรับนักกีฬาไทยใส่แบบไหนกองเชียร์ชาวไทยคุณก็ได้ใส่แบบนั้น และเท่าที่คุยกับบรรดานักกีฬามาเนี่ยเขาบอกว่ากว่าเขาจะได้ใส่เนี่ย <laughs> ก็คือธันวานะแต่
อืมครับ
เราแฟนๆเนี่ยถ้าคุณสนใจคุณได้ใส่ก่อนเลยเนี่ยดูลวดลายนะคะ
อา ใส่ก่อนเท่ก่อนนะครับ
ใช่ใช่ค่ะเนี่ยลายกระหนกนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดลองสังเกตดูดีๆ นี่น้องนุกนิกนะคะถือว่าเป็นตัวแทนของนักกีฬาวอลเลย์บอลนะคะ แล้วก็มีทางอินฟลูเอนเซอร์อีกหลายๆคนนะคะที่มาเดินแบบกันภายในงานนะบรรยากาศก็เป็นไปอย่างอบอุ่นนะคะ
เกือบ20 ปีแล้วนะครับที่เราไม่ได้เป็นเจ้าภาพกีฬาซีเกมส์คือจริงๆเป้าหมายของซีเกมส์เนี่ยก็อยากจะให้ชาติในอาเซียนเนี่ยได้มีส่วนร่วมก็จะวนกันเป็นเจ้าภาพสมัยก่อนนี้ก็อาจจะวนตามลำดับตัวอักษรทีนี้มันก็เพิ่งจะวนกลับมาที่ไทยแลนด์นะครับในปี
ค่ะ
2568 เนี่ยครับ ครั้งล่าสุดที่จัดเมืองหลักเมืองเดียวก็คือจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ค่ะ
แต่ก็อาจจะมีบางชนิดกีฬานะครับที่ไป รับหน้าที่ร่วม ในการจัดการแข่งขันอย่างพวกกีฬาทางน้ำหรือว่าที่พวกต้องใช้กระแสลมอย่างวินเซิร์ฟหรือว่าเรือใบนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆก็มีหลายสนามนะคุณผู้ชมอย่างกีฬาตะกร้อเนี่ยก็จะแข่งขันที่จังหวัดนครปฐมนะสนามกีฬาเทศบาลนครปฐมนะคะใครสะดวกตรงไหนสามารถที่จะติดตามแล้วก็ร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีได้ในทัวร์นาเมนต์นี้ค่ะ
ครับ